สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อน้ำ วันนี้ฉันจะมาดูมายากลที่โรงละครน้าแป๊ด เออ ส่วนพวกมาสคอตที่ยืนอยู่ข้างๆฉันนี้ เป็นตัวละครที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือคนที่เข้ามาในสวนสนุกแห่งนี้ อ้าว มาเร็วมาเร็ว มาดูการละครกันเลย มาดูมาดูมาดูมาเลย มาเลยมาเลย อะ มายากลเริ่มขึ้นแล้ว รีบไปเร็ว เดี๋ยวก็จะไม่ทันหรอก อุ้ย การแสดงใกล้เริ่มแล้ว อุ้ย ไปดีกว่า อืมไง มายากลเริ่มขึ้นแล้ว ไปดูเลยดีกว่า โห ดูมายากลสิ เนียนมากๆเลยนะ ไม่รู้เขาทำของจริงหรือของปลอมเนี่ย อืม เนียนจริงๆเลย เอ๊ะ แม่หนูคนนั้น แอบนินทาเราแน่ๆ เฮ้ย นี่ แม่หนูที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันรู้นะว่าเธอนินทาฉันอยู่ หยุดปากของเธอไว้ ไม่งั้นฉันจะตะเพิดไล่เธอออกไปจากโรงละครของฉัน เฮ้ย ดูสิ อยู่ดีๆ เขาได้ยินคำพูดของเราแล้ว แต่เราไม่ได้ด่านะ เราแค่บอกว่ามันของจริงหรือของปลอม ก็นั่นแหละที่เขาเรียกว่านินทา เฮ้อ จะให้มันเงินมานั่งเดินฟรีๆแล้วนินทาอย่างนี้น่ะเหรอ อย่างนี้แหละ อดตาย คุณ คุณด่าฉัน